สวัสดีค่ะ ย่าแดงอยู่ ดิโอลด์สยามชั้นสาม
ไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม กับ
มีข้างล่าง มีข้างล่างเลย
ปาโกไปกินอะไรก็ไปกินนะ
ใช่ ก็เหมือนห้างทั่วไปอ่ะ มีมีมีแบบนี้ด้วยนะ ร้านตำแซ่บ ให้ ให้ให้เช่า มีทั้งหมดหลายชั้น อืม มีนะ ขวามือนะ เดินออกไปเดี๋ยวแดงรอตรงนี้ ดงดูมีมั้ง ที่พักอาศัยและเมือง สมัยใหม่ ประวัติประวัติ มีไหม
ไม่อยู่ปะล่ะ
ไม่ เดี๋ยวซื้อขนมเอา
ดูเมื่อไหร่
นู่นไงท้ายสุดนั่นไง มีขนมอ่ะ ปิดผงขาว นี่ไงที่ขายของ
อ๋อ
ชั้นใต้ดินคือ
สแกนอะไรได้นะ
ชั้นใต้ดินคือไปไหนเนี่ยลานจอดรถเหรอ เออลานจอดรถเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนก็มีตรงนี้
อ่า
ระวังระวัง พี่ไปรอข้างนอกดูที่
ดูบุรีเหรอ
เออ
อยู่ชั้นไหนไม่รู้ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง ที่จอดรถอ่ะ
อืมอืม โอ้ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วย เดี๋ยวดูก่อนเอาอะไรดี อันนี้ก็รับคนละครึ่งด้วย โอ้รับคนละครึ่งเยอะแยะเลย เอาอะไรดี
มีกระสน
อืม
กินกินได้
คนละครึ่งค่ะ
อืมคนละครึ่งขนมหวาน เอานี่ดีกว่า อันนี้เท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทค่ะ
เอาคนละครึ่งนะ
อ๋อให้ค่ะน้องครับ ค่ะพามาจากกับ อันนี้ลูกค้าสแกนไปยังคะ ยังครับ
เขาร้านร้านนี้เขารับคนละครึ่งด้วยนี่นี่นี่
ใส่รวมเลยไหมคะ
อันนี้กล่องหนึ่งค่ะ
อันนี้เลยนะคะ ค่ะ
อันนี้คนละครึ่งไหมไม่มี เราต้อง ไม่ได้ใช้คนละครึ่งมาสองร้านแล้วอันนี้ก็น่ากิน อันนี้มี อันนี้ขนม
ของเจ๊นะไม่เคยมา
อุ้ยนี่น่ากินนะ ตะโก้ก็มี
วันนี้ได้เฉาก๊วยครับผมพร้อมทานเลยครับชิมดูก่อนได้แก้ร้อนในครับผม
เฉาก๊วย
เป็นยาเฉาก๊วยล้วนๆครับไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมแล้ว
น้ำเฉาก๊วยน่ากินมากเลย
ชิมฟรีเลยครับ เฉาก๊วยกุเชียง
ปอเปี๊ยะ
มีของอยู่
รับเฉพาะเงินสด นี่ขนมไทย นี่ห่อหมก ปลาน้ำดอกไม้สามสิบห้า นี่ อือฮึอันนี้ก็น่ากินนะ น้ำยาน้ำยาปูพระปู คนละครึ่ง น้ำยาปูภูเก็ตก็น่ากินนะ อันนี้กุ้ง ปลาหมึก โอ้ยตัวใหญ่ๆอ่ะกุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่มาก ขนมไทยก็มี ขนมไทยอุ้ยนมน้ำดอกไม้น่าซื้อให้เจ้าปัง นี่ใช่ขนมไทยขนมพวก อ๋ออันนี้อยู่ชั้นสาม ขนมโก๋ขนมโบราณ อืม จุยจุยกั้ว ขนมโบราณขนมคนจีน น้ำสมุนไพร อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะมองไม่เห็น อ๋อ บ้าบิ่น ผลไม้
เออซื้อไข่เจ๊บอกซื้อไข่ต่อ
อุ้ยอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน อุ้ยอยากกิน เลือกซื้อน้ำโกโก้ อันนี้เขารับคนละครึ่งนะแต่คืออะไรอ่ะ มีอะไรมั่งอ่ะยำปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟูก็น่ากินนะ ยำปลาดุกฟูก็น่ากินนะ เขารับคนละครึ่งเอ๊ะแต่ทำไมเขาเขียนว่ารับเงินสด ทางแถบแถบด้านนอกนี่ยังเลย เดี๋ยวดูก่อนแถบด้านนอกมีอะไร อันนี้อะไรคนละครึ่ง ห้าห่อห้าสิบ อืม อืมอันนี้ด้านนอกเลย แถบด้านนอก นี่ขนมรับคนละครึ่งหลายร้านเลยนะเนี่ย นี่โรตี อันนี้อะไร อันนี้อะไร กล้วย โอเค ร้านนี้ใช้คนละครึ่งด้วยย่าสั่งสลิมแต่ละช่องไปแล้วเดี๋ยวสลิมให้เจ้าลูกชาย น่ากินมากเลยอ่ะ ทับทิมกรอบก็น่ากิน เขาใช้คนละครึ่งนะ อยู่ดิโอลด์สยามชั้นล่างเลย น่ากินหมดเลย นี่รสช่อง นี่ทับทิมกรอบ ถ้วยละห้าสิบบาท อันนี้ข้าวแช่แน่เลยแต่ย่าอยากกินอันเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ ขนมจีนซาวน้ำอ่ะอยากกินขนมจีนซาวน้ำ ไม่มีขนมจีนซาวน้ำ ย่าขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ได้อยู่ดิโอลด์สยาม ขอบคุณมากฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ